แฉอีก เจนนี่งานเข้ารัวๆ ถูกปล่อยแชท อ้างเก็บค่าน้ำค่าไฟเด็ก ห้ามทำเพลง4 ปี โดนแฉอย่างต่อเนื่อง เจนนี่งานเข้าอีกแบบรัวๆ หลังถูกเพจปล่อยแชท เรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเด็กในค่าย ทั้งที่บอกให้อยู่ฟรี สั่งห้ามทำเพลง4 ปีถ้าออกจากค่าย เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเลยจริงๆ สำหรับเจ้าของค่าย DM เจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังเมื่อนานมานี้มีแชทหลุดไล่เด็กในค่ายออก จนสาวเจนนี่ต้องขอออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ไล่เด็กในค่าย ซึ่งน้องซีนบัตเตอร์ฟลายขอลาออกเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ล่าสุดกลับมีงานเข้าสาวเจนนี่อีกแล้ว เมื่อมีเพจหนึ่งออกมาโพสต์แฉว่า สัญญาทาส จากประเด็นล่าสุดที่มีเด็กในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นออกจากค่าย ก็มีแชทหลุดมาให้ประชาชนได้แซบกันหนึ่งในประเด็นนั้นก็คือ เด็กในค่ายทุกคนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองทุกเดือน รวมไปถึงเรียกเก็บเงินจากเด็กในค่ายที่หาได้น้อยนิด ไปจ่ายค่าจ้างคนมาถูบ้าน โถ ไหนบอกอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่าง และบ้านที่พักก็ไม่ได้ให้อยู่แบบสวยหรูอย่างที่ทุกคนเข้าใจ เช่าให้เด็กในค่ายอยู่พร้อมพัดลม2ตัว กับข้าวก็ต้องปูเสื่อทำกินเอง เพราะบ้านที่เช่าให้อยู่ไกลจากตัวบ้านที่ตัวเองอยู่ และสัญญาศิลปินนี้ สัญญาทาสหรือเปล่า หลังจากออกจากค่ายแล้วห้ามทำเพลง4 ปี คิดได้ยังไงอะ จะไม่ให้เด็กลืมตาอ้าปากเลย พร้อมกันนี้ ทางเพจดังกล่าวยังโพสต์แชทบทสนทนา และภาพความเป็นอยู่ที่ของเด็กๆที่อ้างว่าเป็นภาพในค่ายของเจนนี่ จากนั้นทางค่ายเพลงได้ออกมาชี้แจงทีละประเด็นผ่านกลุ่ม Facebook ว่าใน1เดือน รายได้ทุกอย่าง ไลฟ์สด รีวิว ยอดวิวและอื่นๆของเด็ก DM จะอยู่ที่ 20,000 อัพ จนถึงหลักแสน สูงสุดคนที่มีเพลงดัง 2-3 แสนต่อเดือนที่พักฟรี เก็บเฉพาะค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน 500 บาท ส่วนเรื่องอาหารการกิน ทางค่ายมีให้ทุกมื้อ แต่เด็กบางคนสะดวกที่จะสั่งฟู้ด หรือบางคนอยากทำกินเองที่ห้องค่ายก็ไม่ห้าม ด้านเรื่องค่าจ้างแม่บ้านไปถูบ้าน อันนี้อยู่ที่ความสมัครใจของเขา ทางค่ายมีที่พักให้ แต่ไม่มีแม่บ้านให้ ซึ่งค่ายไม่ได้สบายขนาดนั้น เก็บกวาดเช็ดถูห้องของเด็กๆ เด็กต้องมีวินัยในตัวเอง ถ้าใครอยากสบายก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้แม่บ้าน นอกจากนี้เรื่องติดแอร์ ค่ายบอกทุกคนตลอด ตึกใหม่เสร็จเมื่อไหร่ติดแอร์ทุกห้อง เพราะตอนแรกที่รับทุกคนเข้ามา ไม่คิดว่าจะรับมาทั้งหมด เลยไม่ได้เตรียมการไว้ แต่ตอนนี้ก็มีแอร์ให้สำหรับบางห้อง ส่วนห้องอื่นก็ขอให้ทุกคนรอ แต่น้องๆบางคนก็น่ารัก รอได้ การเป็นศิลปินบางครั้งเราต้องลำบากบ้าง สำหรับเรื่องสัญญา 4 ปี ก่อนเซ็นถามย้ำแล้วย้ำอีก ใครไม่อยากเซ็นไม่ต้องเซ็น ทุกคนเซ็นด้วยความสมัครใจ มีผู้ปกครองรับรู้ เพราะฉะนั้นใน 4 ปีนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะอยู่หรือจะออกไป หน้าที่ของเราทั้งคู่คือต้องรักษาสัญญา ขอออกจากค่ายเพราะมีเหตุผลส่วนตัวเราไม่ว่า แต่ถ้าออกไปแล้วจะไปทำเพลงเอง หรือทำค่ายอื่น อันนี้ค่ายไม่โอเค เพราะผิดสัญญา โดยเราคุยกันตั้งแต่แรกว่าหน้าที่ทำเพลงคือ หน้าที่ค่าย ค่ายลงทุนให้ทุกอย่าง พร้อมแบ่งยอดวิวชัดเจน ต่อมาทางเพจดังกล่าวออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง พร้อมตั้งข้อสงสัยถึงเก็บค่าน้ำค่าไฟ ทั้งที่เด็กในค่ายนอนห้องพัดลมเก่าๆ รวมถึงส่วนแบ่ง 30-70 และเรื่องเด็กที่ออกจากค่าย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด